จะมาทำเค้กแกล้งพ่อโยเยเรามาแต่งจานหลอกพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อมาแล้วเนี่ย
เราจะทำเค้กไอติมตกไปแกล้งพ่อให้พ่อคิดว่าจะทำไอติมตกค่ะ
เย็นมากเย็น
ขึ้นหัวเลยนี่เลยอ่ะ นี่ค่ะอันนี้คือไอติมตัวแบบแบบของไอติมที่จะตกไปแบบนี้แบบนี้เลย
คืออันนี้เป็นไอติมต้นแบบนะคะจริงๆแล้วคือช้อนตักไอติมวันนี้นะแม่กับเฌอแตมนะคะจะมาทำเค้กแกล้งพ่อโยเยยังไงคะเฌอแตม
เราจะทำเค้กไอติมตกไปแกล้งพ่อให้พ่อคิดว่าจะทำไอติมตกค่ะ
ใช่ทำเค้กไอติมตกกันดีกว่าครั้งที่แล้วนะคะเราทำเค้กฟองน้ำล้างจานใช่ไหมเราพ่อเชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อเลยครั้งนี้มาดูนะว่าเราจะทำกันสำเร็จหรือเปล่าที่นี่แน่ๆนะคะคือง่ายแน่นอนถ้าใครดูตามแม่กับเฌอแตมทำนะคะทำได้ชัวร์แต่ว่าต้องมาลุ้นว่าเราสองคนอ่ะจะทำเหมือนไหม
แต่มันรอดไหม
<laughs> ใช่แล้ว
แรกนะคะคือเราต้องใส่ถุงมือก่อน
ถูกต้องค่ะเฌอแตมใส่ถุงมือได้เลยอุปกรณ์นะคะก็จะมีโคนไอติมนะคะอันนี้แม่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็มี butter cake นะคะเค้กเนยอร่อยอร่อยแบบนี้นะแม่ก็มีตอนนี้มีอยู่หกชิ้นนะคะยังไม่แน่ใจว่าต้องใช้กี่ชิ้นเดี๋ยวจะลองสักแบบสี่ชิ้นก่อนละกันพร้อมยังคะเฌอแตม
แม่ช่วยเพิ่ง
ง่ายมากเลยอ่ะวิดีโอนี้สามนาทีเสร็จ <laughs> เราจะเริ่มจากเอา butter cake นะคะใส่ลงไปในนี้ อย่าพึ่ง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 อดใจไหวไหมคะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
กินได้กินได้
จะกินเท่านี้นะ
ได้โอ้โห อย่างเยอะอะไรไหมหรือว่าเราทำแค่นี้พอแกะเค้กแล้วกินกันเลยเป็นอันเสร็จต่อไปนะคะเราจะต้องทำให้เค้กร่วนเป็นผุยผงนะวิธีนะคะยังไม่ใช่ขยำลูกมันมีวิธีง่ายกว่านั้นนี่นะคะเราหยิบเค้กสองอันขึ้นมาเอามาถูกันค่ะ ถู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 เค้กก็จะค่อยๆร่วนเป็นผงๆนะคะอ่า อ่าทำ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 
มันจะหมดเมื่อไหร่
เนี่ยมันออกมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะเสร็จตอนที่เฌอแตมกำลังถูถูเค้กนะคะให้เป็นผุยผงอยู่นะ
เราอยากขยี้แล้ว
อ่ะขยี้ขยี้แต่ต้องให้ละเอียดนะระหว่างที่เฌอแตมทำให้เค้กละเอียดละเอียดอยู่นะคะแม่จะเอาช็อกโกแลตนะคะไปละลายโดยใส่ไมโครเวฟครั้งละสามสิบวินาทีนะคะใส่เข้าไปกดเลือกสามสิบวินาทีออกมาคนคนคนใส่เข้าไปอีกแล้วก็สามสิบวินาทีออกมาคนคนคนถ้าเหลวหมดแล้วนะคะก็ใช้ได้ถ้ายังไม่เหลวพอก็ครั้งละสามสิบวินาทีต่อไปตอนนี้เฌอแตมก็บี้เค้กไปค่ะ
ต้องคิดว่า ต้องปี้ทีละชิ้นก่อน นี่ ปี้ทีละชิ้นปี้ทีละชิ้น ระหว่างที่แม่กำลังออกไป อร่อย มันเหมือนเนยจัง ให้ตั้งใจตัดได้ไหม หก สี่ นี่ผิวพองแล้ว อ่ะอ่ะ
มาแล้วอุ้ยร้อนนะลูก
ว้า ว
มาแล้วนะคะแม่ใช้ช็อกโกแลตสองห่อเมื่อกี้นี้นะแล้วก็ เข้าไมโครเวฟสามสิบวินาทีสองครั้งนะคะก็คือหนึ่งนาทีนั่นเองได้แล้วตอนนี้เป็นช็อกโกแลตเหลวๆแล้วฟิวน้อยไปไหมอะ
แม่เมื่อกี้แอบกินด้วยนะ
ที่แม่ละลายช็อกโกแลตมานะคะเพราะว่าไอติมที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำเป็นไอติมช็อกโกแลตทีเนี้ยตอนนี้ว้าย เต็ม หกเต็มขา โอ๊ยตอนนี้นะคะเป็นผงร่วนๆแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวเราค่อยๆใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปเลยใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะทีละน้อยแล้วก็มาคลุกให้เข้ากัน
แม่ค่ะมันไม่ร้อยหรอ
มันอุ่นๆค่ะ
แม่จะจำอยากอยาก
ว้าว เฌอแตมต้องใส่ถุงมือก่อนสิตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะใส่ช็อกโกแลตเพิ่ม มันจะเหมือนไหมแม่ไม่มั่นใจเลยนะ
น้ำลายไหลย้อย น้ำลายไหลย้อย
น้ำลายไหลย้อยแต่ไม่ต้องทำแล้วแม่เสร็จเรากว่าจะใส่ถุงมือเสร็จอะ
แม่ยาวใส่ถุงมือเสร็จแล้วมาช่วยกันดิมาช่วยกันดิ
เราจะต้องทำให้มันเป็นสีช็อกโกแลตนะเฌอแตม
ดิ ให้กลายเป็นผิวผงเหรอ
อันนี้เป็นสีช็อกโกแลตค่ะ
ไม่เอาหรอ
อ่ะอ่ะทำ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 
ใส่อีกแม่ใส่อีก
เดี๋ยวก่อนขยำให้มันเข้ากันก่อน
บี้ให้กลายเป็นก้อนหรือว่าบี้ให้กลายเป็นผิวผง
เฮ้ย ตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วอะเป็น
มันเอออะ
ไม่ใช่เฌอแตม เป็นช็อกบอลจริงจริงจริงๆแล้ววิธีการเนี้ยมันเป็นวิธีการทำเค้กแบบช็อกบอลด้วยเฌอแตมรู้จักช็อกบอลใช่ไหม
รู้จักค่ะ
ที่มันก้อนกลมๆอ่ะแต่เวลาทำช็อกบอลนะคะทำเสร็จแล้วเขาต้องเคลือบช็อกโกแลตอีกทีนึง
แต่ยังอยากเคลือบช็อกโกแลตอีกทีนึง
แต่ก็อันหน้าสิตอนนี้เราทำเค้กไอติมเราจะไปหลอกพ่อไงใส่ช็อกโกแลตลงไปอีกนะคะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรายังมีอันนี้อยู่เดี๋ยวเราทำช็อกมันด้วยเลย
อืม
เนาะ
อืมเอาเลยค่ะ
โอ้
เป็นไงคะ เฮ้ยเฌอแตมตอนนี้หน้าตาประมาณนี้นะคะก็ได้อยู่นะมีความเนียนแล้วก็ดูเป็นช็อกโกแลต
ได้อยู่คือไม่ได้
ได้อยู่คือได้ได้อยู่ของแม่คือได้
แต่ได้อยู่ของจินเดก็คือได้
เออได้อยู่ของจำคือได้เฌอแตมลองชิมอร่อยไหมลองชิมชิมชิม
แม่นั่นแหละชิม
เมื่อกี้เฌอแตมชิมตอนที่มันยังไม่ใส่ช็อกโกแลตไงตอนนี้ <laughs> เราจะเป็นอะไรชิมแค่นี้เองอะปาก
แม่ ชิม เพราะยังเห็นว่าแม่ไม่อยากชิม
อืมอร่อย เอ๊ะหัน
อ่ะ
อ่ะปาก
แม่นั่นเยอะขึ้นไปไหม
นิดเดียวเอง อร่อยปะอร่อยมันก็คือ butter cake ที่ใส่ช็อกโกแลต
ช็อกบอลมากอ่ะ
หืม
ช็อกบอลเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงคือเนื้อตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ เนียนเชียวหืม
แม่ อยากทำช็อกบอลของจริงแล้ว
ก็นี่ไงเราทำ choc ball อยู่อะ choc ball ใช่ไหมคะเราก็ปั้นให้กลม
เราไปเคลือบช็อกโกแลตอีกครั้งเลย
นี่ไงว้าย <laughs> ตอนนี้เราได้แล้วเค้กไอติมเราอะมา
ช็อกบอลของจริง
เรามาแต่งจานหลอกพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อมาแล้วเนี่ย
โอ้ยค่ะ
โอ้
แต่เรายังไม่มีคน
ได้ละตอนนี้นะคะเนื้อเค้กเราเสร็จแล้วนะคะเราก็ได้เวลาจัดจาน เราใช้โคนไอติมนะคะนี่แม่ซื้อมาจากซูเปอร์
นักเกรด
มาร์เก็ต <laughs> มาแล้วโคนไอติมอุ้ยโคนน่ากินมากเลย
เจี๊ยบ <laughs>
โคนแบบนี้นะคะมาเอาโคนออกมาหนึ่งอันคือบนไอติมเนี่ยนะโคนใช่ไหมก็ต้องมีไอติมแล้วก็มีวิปครีมใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าตกโป๊ก
เอาพ่อ
วิปครีมก็ต้องอยู่ข้างล่างอ่ะถูกอ่ะงั้นเราใส่วิปครีมก่อน
บิ๊กคลีก็จะกระจาย และเราก็ต้องทำรูปเป็นร่างให้มันกระจายด้วยดิฉันทำเองแม่ไม่ต้องเขย่าก่อนเปล่า
ไม่ต้องหรอกอ่ะอ่ะเอาแล้วนะ
ถ้าอย่างมันอาจจะยิ่งอร่อยก็ได้นะ แล้วที่เราทำเองยังเคยทำต้องชาติมาก่อนเลย
อ่ะกดกด ไป โอ๊ยมันแม่ซื้อกล่องใหม่มาแม่กดนี่จะพุ่งเลย
นี่แม่แป๊บ โอ้โห อยาก slow motion
โอ้จริงแล้วเราก็จะต้องมีราดช็อกโกแลตลงไป
แต่ช็อกโกแลตไม่ต้องอยู่เออเออเออ
วิปครีมบ่อยนิดนึงเพราะว่าช็อกโกแลตจริงๆมันต้องอยู่ใต้วิปครีมไง จากนั้นนะคะเอาเค้กเรามาใช้มือ
ตอนนี้สามารถกินได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะใช้มือปั้นนะคะ วางแบบนี้ ได้หนึ่งลูกแล้วนะเอาที่เหลือมาทำขอบข้างล่างหน่อยนะคะเหมือนเวลาเราตักไอติมอะเราก็จะมีล้นๆออกมาเสร็จแล้วนะคะไอติมช็อกโกแลตของเรานะที่เป็นจริงๆแล้วเป็นเค้กทีนี้เราจะโป๊ะลงไปแล้วนะ
อืม แต่มันก็ตกหรอกค่ะ
แม่จะให้มันตกหนึ่ง
สองอาซัน
มันก็ต้องวางอย่างนี้ไง
เห็นไหมตกจริงด้วย
เหมือนปะ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนอยู่ปะไม่เหมือน
แต่ถ้าไม่เหมือนอยู่
ไม่เหมือนอยู่เพื่อบอกว่าไม่เหมือน
ไม่ใช่ไม่เหมือนอยู่ก็คืออยู่ ได
ไม่เหมือน้ แปลว่าเหมือนเหรอ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่กูไม่ได้
ได้แล้วได้แล้วแต่แม่ว่าเราโรย sprinkle หน่อยไหมเดี๋ยวแม่บีบวิปครีมให้แล้วเฌอแตมก็เอาช้อนตี
แม่มันตกนะ
เออแม่เห็นแล้ว อุ้ย โกรธมากเลยวิปครีมทำไมถึงได้กดยากกดเย็น
เดี๋ยวยังขอกินนิดนึงนะเพราะว่ามันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้
เฌอแตมก็ตีตีตีให้เละๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราโรย sprinkle นะคะลงไปให้เหมือนเราโรยไอติมให้มันใกล้ๆกับตรงนี้ เราราดช็อกโกแลตเพิ่มไปอีกนะคะให้เหมือนกับไอติมส่วนที่ละลายจากนั้นโรย sprinkle ค่ะ
ให้เยอะเลย
เสร็จทุกคน
แม่ <laughs>
ทำไงอ่ะมันไม่อยู่
ทากาวดีไหม
ไม่ได้ เลยพ่อกินกาวเข้าไปเสร็จแล้ว ทำไงอ่ะรู้แล้วรู้แล้วโอเคมาหน่อย หนุนข้างใต้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่จะเรียกพ่อมาดู
พ่อ หกแล้ว
เสียงพ่อ นี่ไอติมเมื่อออกไปซื้อมาเมื่อกี้มาถึงแต้มยังไม่ทันกินหกเลยอ่ะ
เสียดาย
เออแล้วก็พอตกเราก็ไม่ยอมกินแล้วไม่กินให้โยกกินเราไปกินไป
เดี๋ยว เค้กที่ไม่มีวันละลาย
ใครจะกิน
กินไม่ดีนี่เดี๋ยวละลายก่อน นี่ละลายไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
แม่แป๊บนึงเดี๋ยวยังกินให้ดูนะ
อะไร
มันกินได้
ก็ให้พ่อกินไปสิ
เออเออจริงด้วยเนาะ พ่อลองกินสิ
ทำไอติมมันไม่เย็นเฮ้ย
ไม่มันคือไอติมของจริง
ทำไมพ่อบอกว่าอะไรนะ
ทำไมไอติมมันไม่เย็น
ทำไมมัน
มันเย็นแล้วพ่อมันเย็น
อันเย็นดิมันยังเป็นก้อนอยู่เลยไม่เห็นหรอ
ไอติมอะไรเนี่ยนี่มัน
ไอติมช็อกโกแลตไง
เออจริง
ทำไมมันไม่เย็น
ก็มันไม่เย็นแต่มันก็ปกติ
ก็ไอติมช็อกโกแลตมันซื้อมานานแล้วไง
อะกิน
ไปพ่อได้แม่
กิน กินจะตามกิน
เฮ้ยออก
แม่
จะตามกิน
เดี๋ยว
เออก็กินได้นี่
เย็นไหมเย็นไหมเย็น
อืมอืม ขึ้นหัวเลย
โหสมบทบาทมากเลยเชฟแตม
ดีเลยอ่ะ
คิดเลย
กินนี่
โอ้ เดี๋ยวฟันเลย โอ้เดี๋ยวฟัน เด็ดมากไอติมอะไรเนี่ย
เหมือนปะเค้กไอติมตก เหมือนไหม
เหมือนมากเลย
เหมือนนี่แม่เพราะเหมือนนะมีช็อกโกแลตละลายเต็มไปหมดเลยเนี่ยทำง่ายสุดๆเลยนะเดี๋ยวน้องๆลองทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะอยู่บ้านกันเนอะว่างๆก็สนุกสนานกันในบ้านเนาะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะหาขนมอะไรสนุกๆมาทำกันอีกนะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
อืม
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ